สวัสดีค่ะ เรามาให้อาหารปลากัน ที่วัดเทพลีลานะคะ ด้านล่างนี้จะเป็นสระน้ำใหญ่ นี่ค่ะ อ่าไว้ไหว้สวยๆ ไหว้ขอพรด้วยค่ะ
แม่หน้าตา
อย่านางที่ละเอิญอย่าเอิญนาง
แม่หน้าตา โอ้มันอินใจใหญ่อินใจใหญ่เยี่ยมมันมันมันหลุด
มันหลุด เออ มันหลุด กระเบื้องมันหลุดลูก
แม่
อ้าว
ทำไมยินดานี้ยังไม่เหยียบ
ให้อาหาร
อ่ะให้เลย
เลย
แม่จะเป็นคน
แกบ่ได้
เบิ่งจ้ะ
ดู แม่อยากรู้ว่าปลาเผือกจะมาไหม วันนั้น
ลูกอยากกูว่าอันพญานาคมันสามารถกินอยู่บ่
อ่า
ไม่ พญานาคไม่กินอาหารแบบนี้ลูก
ให้หนูแต่ง
อย่าให้มันเหียติ
อุ้ยหนูเอาวางไว้ตรงนี้
ลินดามัน
อุ้ยมาแล้วปลาดุกตัวใหญ่มาแล้ว
เอาวางไว้ตรงนี้
เอาวางข้างล่างลูกน้องจะได้ถึง อ่า อ่ะ
นี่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 
อ่ะหยิบกันเลย
แม่มาเลย
ถ้าเขาเห็นนี่ไปดูไงบ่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 
เอาเลยเดียว นะ
ใช่ล่ะ
บ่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 
โอ้ปลาดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่ เอาให้มันลูกเอาให้มัน
พูนอุ้ยอย่าให้เห็นมันเหียแล้วเว้ย
อย่าให้มันเฮียติล่ะ ให้มันเฮียลงน้ำลูก
เตะลงไปเห็นมันเหียใช่ไหม
โอ้ ใหญ่มาก
เออปัดลงไปโอ้ยเห็นไฟจระเม็ดบัวไฟเห็น
วัดเทพลีลานี่มีองค์ประกอบครบนะคะ เพื่อนๆทุกคน นี่ด้านหน้าของเราจะเป็นถนนสองสี่ ตรงนี้มีประตูโขงเนาะฝั่งนี้ดูเอานะคะ
เฮ้ยให้มันหลายโอ้อันให้มันหลายของดอก
ดูค่ะ
จะลงไป
อย่าให้
ดูความร่มรื่น
ไกลๆนะ
ดูความเย็น ยืนอยู่ตรงนี้ลมเย็น
เฮ้ยทุกคนไปลูกโตก่อนจะง่ายได้
ก็มี
ละมัน
ตรงสูง
เฮ้ย
อย่าห่วงเลยโอ้ยเนาะ
อีแม่จ๋าเมื่อกี้ปลาดุกมันกินปลาดุกหน่อยไป
เออเออ มันไม่กินหรอกลูก นี่ค่ะ สวยงาม
นี่คุณเด็กบ้านเจลเม็ดไงบางคันนี้มันขึ้นมา
อันนั้นด้านหลังโบสถ์ โบสถ์จะเป็นโบสถ์เปิดนะคะ แต่พระพระประธานที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก ใครอยากได้อะไรก็ลองมาขอดูนะคะ ลองมาขอดู ลองขอพรดู
แล้วเป่าก็
มีพญานาค
แล้วเก็บมันตัน
เฮ้ยปลาเจลเม็ดไงมาก
ทั้งสองฝั่ง
อุ้ยแม่ใจเลยแม่
แบบไหน ปลาเจลเม็ดไงบางหันนี่
ฮะฮะฮะ
จระเข้ไง
ปลาเจลเม็ดไง
อุ้ย ตัวใหญ่จริงๆ ตัวละห้าสิบ ห้าถึงสิบโลได้นะเนี่ยลูก
เฮ้ ย
อืม
โอ้ไปจระเข้ไงได้เลยแต่ดู
มาให้อาหารปลาได้นะคะ
ผู้เด็กผู้เด็กปลาเจลเม็ดไงไปพูดแล้วพูดพูดพูด
อันนี้เราเอาอาหารปลา อันนี้เป็นอาหารปลาดุกแต่ว่าปลาอื่นก็กินได้
โอ้ยลินดาเอ้ย อย่าให้มันเหียหลาย
โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยดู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 มันอ้าปากกิน
โอ้ย
อุ้ยนี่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 ต้นนี่โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ข้าบ่ได้เฮ็ดเด้อผู้เด็กปลาเจลเม็ดไงผู้เด็กผู้เด็ก
ว้าย ปลาจระเข้ไงเป็นคนเห็น
โอเค โอเค ลูกแม่รู้แล้ว
นั่นลินดาเอ้ย
อ้าว เดี๋ยวเราให้อาหารปลากันก่อนนะคะ
แม่ไปเจอยังไง
ขอเชิญทุกคนนะคะมา แวะนะคะ ถ้าใครเดินทางไปอุบล นะคะ เดินทางไปเดชอุดม เดินทางไป จังหวัดอุบลนะคะ ในอำเภอต่างๆ ก็สามารถแวะมาได้เลยนะคะ ที่ วัดเทพลีลาติดถนนสองสี่ปักหมุดได้เลยค่ะ ปักหมุด ปักหมุดแล้วมาแวะมาทำบุญที่นี่ให้อาหารปลาได้ แล้วก็ หลวงตาที่นี่ก็จะเป็นเอ่อ เอ่อเขาเรียกภาษาอีสานเขาเรียกพ่อใหญ่คูนเนาะ ภาษาอีสานเรียกพ่อใหญ่คูนกับหลวงตาคูนเนาะ ท่านอายุแปดสิบพัน แปดสิบพรรษาได้แล้วนะคะ ก็มากราบสักการะท่านนะคะ ก็พระที่นี่อยู่มีอยู่ ห้านะคะ ทั้งหมดห้าท่านห้าองค์ห้ารูปนะคะ มีทั้งหมดห้ารูป ขอเชิญนะคะ ขอเชิญทุกคนนะคะ มาร่วมบุญที่นี่จะมาทำบุญอ่าค่าน้ำค่าไฟ ทำบุญบูรณะซ่อมแซมวัดนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ตรงโบสถ์ตรงโบสถ์นะคะ ก็จะ ทาสีใหม่ ทาสีใหม่นะคะ แล้วก็ตรงนั่นค่ะ ตรง พระนะคะ พระองค์ใหญ่นะคะ นั่นก็จะทาสีใหม่เหมือนกันนะคะ ก็ขอเชิญทุกคนนะคะ มาร่วมบุญกันเยอะๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัย คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดอธิษฐานอะไรไว้ก็ขอให้สมพรปรารถนาที่สำคัญขอให้ มีเงินไหลมาเทมา มีเงินเก็บ มีเงินใช้ มีเงินได้ทำบุญนะคะ มีโอกาสแวะมานะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ